โอ้ก็เรื่องว่าเลขออก
โอ้สวัสดีครับเป็นครับ FC ครับเฉลยแล้ว
แตกจนอยู่
เฉลยแล้ววันนี้
ซื้อ384คนจะได้ไปว่าผมซื้อ584
เอาเขาก็ซากันลือเนาะว่าโต้ซื้อไหม
นอนรับอยู่แตกจนขึ้นโอ้ย
มันแมนบอลหรือเปล่านี่
บ่แล้ว ถ่ายคลิปตัวก่อนบัด
โอ้
หาเงินหาขั้นใส่ก่อน
ป้าดันเจ้าของสลือว่าหยังวะทายเอาเด้อคลิปประสัน
เออ
เจ้าของเอาเองไหนล่ะ
ผมบ่ลุกซื่อๆนี่แล้วมันคนหลายคนแล้ว
เจ้าของบอกเองเนาะพากันทายเอาเด้อคลิปเพิ่นว่า
เน็ตสาค่ะ
ทู่ครับทู่
เป็นยัง
ใส่ชู่
เขาดี แม่นน้องมาทางนี้คนนี้ว่า มื้อนี้สิมาถ่ายดอกคลิปสินอน
ว่าผมเรื่องว่าเลขออกตั้งทายังคักที่
ถ้าขึ้นเตยอย่างเดียวเพิ่นว่า
จอบดึกเอาคักหรอ
เออ
ยังไงเจ้ามัน
บ่ฮะ
ถ่ายร้านเก่า
แต่ว่าเขาก็ส่งกำลังใจให้เราอยู่
โอ้ดีใจกับเสี่ยนนท์ครับพี่
เป็นยังไงครับ
ไป
ผมก็ถือเลขคุณ
โอ้ทะเบียนหยังล่ะ
ได้ล่ะ 999
โอ้ย บ่แม่น
ฮะ
เราออกรถใหม่ตอนนั้น
ก็รถไม่นี่เสี่ยนนท์นี่เราออกรถไม่นี่
ก็คือว่าเรา
โอ้เราไปรับรถล่ะ
คันถูก ไปรับรถ
ขับรถแล้วเรียบร้อย
นี่2 ล้านกว่าบาทรถมือสองนี่แต่ว่าไม่มัน
ไม่จิตี้ไม่จิตี้
ไม่มันเท่าไหร่ 20,000 กว่าโลแล้ววะ
โตโยต้ามาจิตี้ โตโยต้ามาจิตี้มีแต่น้ำเขาเท่านั้นครับคือยัง
ปังๆเนาะ
ผ่าเปลวไฟ
เสียนนท์เนาะ บัดนี้ยายไล่แล้วก็สิปังคือกันครับ
ไล่ไล่ด้วยเฉยฟัง
ยายไล่
แต่เงินเติมน้ำมันยังบ่มีอยู่มืออื่นนี่
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วเด้อนี่ใกล้แล้ว
หาเด็ก
ไอ้นี่เป็นอย่างอื่นเลย
ยายไล่ยายไล่ FC ก็บอกให้เจ้าได้เลย
บ่เพราะซ้ำกับสร้างมือซื้อเลขบ่ถืออีก
แล้วผมมีอารมณ์
เนื้อล่มเจ้ซื้อเลขบ่ถือ
บอกว่าเล่ามาง่ายไปเลยแล้วผมมีอารมณ์ พี่น้องเอ้ยนี่ครับบรรยากาศด้านหลังครับ โอ้มันนี่สุ่มไผสุ่มมัน ง่ายครับ ปาดสุ่มไผสุ่มมันง่ายครับวะ ฮะ
ตั้งไว้ที่เดิม
เอา ละเมอบ่
นอนสักคืน
ฮะ ละเมอคือจังไหน ไปเบิ่งแม่เวทีไปพาไปเบิ่งเวทีข้างหน้า
โอ้ย
เวทีมื้อนี้เขาประชันกันในสองเวที
เนาะ
เขาประชันกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงประชันกันกับสาวน้อยลำเพลินโชว์
พี่
สองเวทีเลยครับประชันกันครับ
ไม่กินเว้ย เปิดเพลงกันที่ดี
แมนพูดดิ สองเวทีเลย โอ้สาดเสือมาแล้วครับพี่น้องครับ ปาติโทสาดเสือ ปาด พี่น้องเขาคือสีหลายอยู่ตัวนี้เนาะ ปาดสาดเสือไหม พี่น้องคือสีหลายอยู่ตัวแบบมือแรงครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมหกรรมสาดเสือ มหกรรมสาดเสือมาแล้วจ้า โอ้ สาดเสือมาอีกแล้วสาดเสือมาอีกแล้ว โอ้ย สั่งคนคุยไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สั่งคนคุยไป
ผู้ใดละพ่อ
มาแล้วครับนี่ครับโอ้ย มื้อคืนนี้ครับ คืนนี้บัตรราคา150 บาทนะครับ บัตรราคา150 บาทครับพี่น้องครับ เฮ้ยยังมาพี่กับแอดมิน เต๋าอยู่ทั้งพี่มานี่ เตรียมตัวขึ้น โอ้วันนี้ทีมงานผู้สนับสนุนจากโสมโอทีชีวิตโอเลย
ฝั่งนี้เลยฝั่งนี้แหละหรือเจ้าจะไปฝั่งพูดก็ได้
ผมว่าจะอมไปทางนู้นครับมันไกล
ฝั่งนู้น
ทางโน้นมันเข้าง่ายแต่ตรงนี้มันติดรถเยอะครับ
โอ้ยถามมึงแอดมินกันได้ยังกินวะ
มากินข้าวนำกันจ้ะ
โอ้เป็นจะแซ่บเลย
เป็นแซ่บอยู่บ่ทันได้กินข้าวแต่เช้า
ให้ซิมึงเลยเด้อ
บ่ปานใดจ้ะ
แซ่บไปสุดละ
บ่ปานใด ตำบักหุ่งแซ่บอยู่จ้ะ
แอดมินเพิ่นมาเท่าไหร่กินข้าวสวัสดีครับ
ได้หลายพร้อม
สวัสดีคุณกิติยาสตอรี่ครับ
ตำบักหุ่ง 40 บาทนึงเด้จ้ะ
ซื้ออยู่ไส
นี่ร้านข้างหน้านี่จ้ะ
แซ่บอร่อยนะเมื่อคืนไปไหนไม่มากินแจ่วฮ้อนเขากินแจ่วฮ้อนอยู่อัน
40 บาทเองจ้ะ
ข้างหลังเจ๊
เสียบอกเด้อ ขณะคลิปก็ยังไม่ได้ถ่าย
ปกตินะ พี่หน่อย
นอก
พี่หน่อยปกติงานนั้นยังสิต้อง60
60
แม่นจ้ะ
ใช่
ส่วนหน่อยที่จะ50แต่ว่าอันนี้40 บาทเอง
ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดเนาะ
อ๋อ เป็นอะไรไม่สบายเหรอ แล้วดี
น็อกไหม เหมือนจะเป็นไข้ก็เลยหลับ
ป๊าด
การอุ้งอิงมาถึงหลังเวทีนั่นหลับแล้วนะ
ม้วนม้วนกันกินแจ่วฮ้อน
บางงอหน่อยก็เป็นคือกัน
แสดงว่าติดกันหรือเปล่า
ตื่นหรือไม่ แมน ตื่นหรือไม่กี้ ได้ยินแต่เสียง พ่อพระอินทร์ถาม สิไปเกิดใส่มือขึ้นว่าห้ากระแจกกระจัดกระจายเขาว่า
บ่ทัน
มือครับหัวมันลุก แต่โต้นลุกไม่ได้
เออคือใจมันบ่อันนี้ใจมันอยากไปอยู่ว่าติ
ใจมันอยากทาย
เออ
อยากขึ้นมาทายสู่พี่สู่น้องเบิ่งว่าพระอินทร์หยอกกับพระธิดาทางไหน มือกับกล้องกับขามันจับเลยได้สิลุกปุ๊บแต่โต้มันลุกบ่ได้ แล้วตึมต่อตึมต่อบัดนี้ตื่นตอนย่ำไหนออกมา ย่ำเขาบอกว่าไฟช็อตไฟช็อตไฟช็อตแบบนี้
บ่ทันครับ
ไฟช็อต ไฟเด้
อ๋อเห็นไอ้ลงคลิปอยู่ว่าอันเตยหน้ามืดอะเหรอ อ๋อ
นั่นแล้ว ตื่นตอนนั้นบัดนี้เห็นแต่เขา ดึงสายแกกแกกแกกโอ
พวกหนูกลับ้แล้วพวกหนูมางานนี้แล้วเนี่ยตีตอนเพิ่นไฟช็อตนั่น
ย
ออกมากี่โมงเมื่อเช้านี้อ๋อ
พวกหนูออกตี 3จ้ะ แซ่บอยู่วะ
อร่อยเอ้า
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ ตรวจลอตเตอรี่
บ่ธรรมดาแล้ว
65 แหม
ใส่เนาะ ไอ้งวดที่อยู่ศรีสะเกษซื้อ 84 85 กันเยอะๆ พี่โดมก็ได้เยอะ ได้แบ่งกันแบบ
เสียดายดี
มันมาออกแค่บ่จักงวดนะแม่ โอ้ยเนาะ
นั่น เนี่ย อิติมาสตอรี่พุ่นน่ะ คนเบิ่ง 33 คน
เพิ่งขึ้น ขึ้นแล้วก็เดินมาถึงคนก็เลย
นี่ครับ แฟนคลับ FC มันก็ถ่ายรูปหน้าเวทีไหม แซ่บอีหลีครับ ตำส้ม 40 บาทหนึ่งไหม ความจริงในงานนี่ ตำส้มนี่บ่ต่ำกว่า 80 พุ่นเด้ 60 80 พุ่นเด้ เพิ่นคิด โอ้ แฟนคลับ FC มาปูสาดปูเสื่อแล้วเว้ย ปูสาดแล้วบ่แม่ ปูสาดหรือยัง
โอ้โห อยากมาค่ะ ก็เลยมาดูเวทีไว้รอนี่
แล้วปูสาดหรือยัง ไม่กลัว ยังค่ะ ไม่มีที่นั่งนี่
ยังค่ะ ยังไม่มา ขอถวายแค่ปัจจัยก่อน
ครับ FC สะออน เวทีสาวน้อยครับพี่น้องครับ อุ้ย สวัสดีครูเอ หลังเวทีครับพี่น้องครับ พาเบิ่งหน้าเวทีบัดนี้ครับ พาเบิ่งหลังเวทีตัว เรียบร้อย ร้อยเรียบ เรียบร้อย ร้อยเรียบ โอ้ น้องหน้าหางเครื่องเข้าสถานที่ ล็อกไผล็อกมันแล้วครับนี่ครับ พูดแล้ว สวัสดีน้องปันปัน โอ้ อีหล่าผมมาฮอด เอ้า มาทานน้ำแข็งมา นี่ครับ นี่ด้านหลังเวทีนะครับ ด้านข้างครับ เอา โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ